ครับผู้ชมต่อไปจะเป็นการแข่งขันตะกร้อบ่วงรอบคัดเลือกนะครับของทีมหน่องอะไหล่ยนต์หรือว่าชุมชนตอกประติดตอกประตู เอฟ ซี นะครับ รายนามผู้เล่นหมายเลขสองคุณพอพันธ์กำแดงผมมือครับ หมายเลขสามคุณสมยศสุขชาวนา ผู้เล่นหมายเลขสี่คุณสมศักดิ์ศรีมาลาหมายเลขห้าหัวหน้าหน่องครับวิชาญใจสุดหมายเลขหกคุณมนตรีจันยาวงศ์ หมายเลขเจ็ดโชคชัยเอื้อเครือแล้วก็หมายเลขแปดคุณอัมพลเอาละลูกที่ยากที่สุดนะครับคุณพี่เป็นลูกตบหน้าเท้าแต่ชุดนี้ถ้าเอายากที่สุดที่เล่นได้นะลูกหลังห่วงมือถ้าคุณพี่จะอัดฉีดก็บอกได้เลย ชุดนี้นะครับ หลังบ่วงมือหมายเลขเจ็ดลูกละห้าร้อย ถ้าเข้ารอบเอาไปหนึ่งพันเป็นสองพันห้าจากกันเฉียนกงอ่า หรือว่ากันอะไรยนเหมือนกันวันนี้นักตะกร้อรุ่นเก่านักตะกร้อรุ่นรุ่นเดียวกันเด็กๆเหมือนกันตอนนี้โอ้โหกิจการรุ่งเรือนรุ่งโรจน์ ครับขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้อ่าเสียกันเสียกันเสียกันเห็นบ่วงแล้วคันตีนไหมกัน คันลงมาสิเออลงมา เอาละ อ่าบ่วงครับบ่วงชักบ่วงน้อย เอาละมีโอกาสนะจะแบงค์นะทำเยอะๆอ่ะเสื้ออีกตัวหนึ่งเสื้ออีกตัวหนึ่งก่อนจะประกาศ ยังยังไอ้โต้งจับหน่อยจับหน่อย อ่ะเสื้อครับอีกตัวหนึ่งชุดเมื่อกี้ยังอยู่อีกตัวหนึ่งนะ อ่ะจับมา เป็นที่เรียบร้อย อ่ะบัตรรอบนี้นะครับผู้ชมที่แจกเสื้อ ที่ผู้ชมถือไว้นะครับในมือออกหมายเลขสองตัวครับ เป็นหมายเลขคู่หน้าและหลัง หมายเลขคู่เบอร์ข้างหน้าออกหมายเลข เลข หกอยู่ข้างหน้า อ่ะใครมีเบอร์หกอยู่ข้างหน้า อ่า หกสองหกสี่หกแปดคิดง่ายๆ ข้างหลังหมายเลข
สุดยอดราชคริสเต้เชียร์ต่อค่ะขอบคุณค่ะ
เลข แปดครับหกสิบแปดใครถือไว้ครับ
สวัสดีครับบังดินอนันต์กรสวัสดิ์
ใครถือไว้ครับ ใครถือไว้ครับ โอ้โหเอ๊ะโกช่วยอุ้มมาทีได้ไหม
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อุ้มมาส่งกูทีเออหกแปด อ่า เปลี่ยน
เปลี่ยนเสื้อ S ไซส์ S นะครับตัวใหญ่
ใครใส่ให้พ่อหรือว่าหนูจะใส่เอง ให้พ่อนะถ้าหนูใส่เดี๋ยวพี่ใส่ให้ <laughs> เอาเอาเอาเออเอากันตรงนี้นะวะ พ่อใส่ได้นะพ่อนะโอเคพ่อคนไหนวะคุณคุณ
พ่อเขาเอาไซส์ L ปกติใส่
เออ
L
เออพ่อใส่ L นะหนู พ่อใส่ L นะนั่นใส่ไม่ได้เอามาเปลี่ยนเอานั่นใหญ่ใส่ไม่ได้ อ่าค่าพาหนะเมื่อกี้รับไปยัง โอเคครับ
โอ้โห
เออ
แต่ละคน
เกษมอ่ะโอเคนะ พร้อมไหม นักกีฬาพร้อมเตรียมตัวครับ
แห้งเปลี่ยนให้เขาหน่อย สีอะไรก็ได้
หยุดแข่งวันไหน หยุดวันพรุ่งนี้ค่ะ สามสิบเอ็ด หยุดให้ไปเขาน์ดาวน์กัน หยุดหนึ่งวัน
เตรียมตัว
แล้ววันที่หนึ่งที่สองที่สามก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศเลยค่ะ
ผมมือครับผู้ชมชุดนี้พันสิบคะแนนเข้ารอบไม่ต้องคิดมากหัวหน้า อ่า ไม่เข้ารอบก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมนะหัวหน้านะกับงานมหาธีรราชเจ้าลำลึกงานบ้านเราแต่แบงกูมงกลับหลังอย่างเดียวจะหาเมียอย่างเดียวเลยทีนี้
ภาพสวยและชัดมากขอบคุณครับปังดิน
โอ้โห เอาละช้าไว้ แปลกันไปสอง คนละสามท่าไหลโอ้โหปอมนี้เฉียบขาดอยู่นะไหลสุดยอดอ่าเลือกเอาเลยสีอะไรเอาไซส์ที่ใส่ได้ ข้ามกันไปสิบห้า ดักหน้าเท้าไว้ เออขยับ นี่ศอกดูครับผู้ชมสิบคะแนนศอกพี่สมยศ เอาละดักหน้าเท้า ไล่เต็มที่เลยพี่ยศวันนี้บล็อกหลังไว้เรียบร้อยเลย <laughs> เอาละช้าไว้ไม่เห็นพี่ยศบล็อกหลังมาพี่นึกถึงตอนผ่าเลยนะตอนผ่าตัดไหลสิบห้า เอาละโค้งโอ้โหพี่เป็ดเอาละเว้ยได้แต้ม โอ้โหชุดนี้พันห้าคะแนน ไหลเออสิบห้าไหวไหมหัวหน้าหัวหน้านองไหวไหมขาแข้งยังดีอยู่นะช้าไว้ไหลสิบห้า ได้เลยพี่เป็ดลุยเลย ห้าสิบคะแนนโค้งหลังยี่สิบไม่โค้งดีไว้ไอ้คนนี้โค้งดีไว้
สวัสดีค่ะคุณสิทธิพงษ์จันทิมา
แปลกกว่าเพื่อนผู้ชม เอาละพี่หนุ่มตั้ง แปลกันไปนะเป็ดค่อยๆนี่ดักหน้าเท้า ช้าไว้ระวังระวังใจเย็นไว้
สวัสดีค่ะสมคุณสมพงษ์คนเล่นไม้ภาพชัด
เอาละตั้งมา
ใส
โค้งยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
ดักหน้าเท้า ไหลสิบห้า ไปหัวหน้าน้อง พับเพียบใจเย็นไว้กุ้งไว้หน้าเราเราเล่นเออห้าสิบแล้วตอนนี้ เออช้าไว้ โค้งหลังยี่สิบมีโอกาสนะบอกไว้ก่อนใครอัดฉีดอะไรบอกนะตอกประตูมเออเข้ารอบมีอีกไหมขยับ หมาบวงมือเล็งเลยไว้กุ้งไว้ ไปกับไปพี่ยศไอ้หนุ่มผมยาวผู้ชมกางกงกางเกงไม่ต้องพูดกันละอึ๊บสิบห้าคะแนนได้แต้มมาได้มาได้แม่ได้กันหัวไหลไปสักคนนะโกนะไหลสิบห้า เอาละช้าไว้กันวัดวังเนี่ยกันไหวไหมไว้กันไว้เออช้าช้าไว้ ข้ามกันไปอีกออกมาไล่มนไล่กระถามั้งไหลดี เออช้าช้าไว้กันดูตะก้อที่กันโว้ยข้ามเข้ามาอีกแม่ตาเป็นมันเลยมึงดักขึ้นไปอีกแป้ช้าไว้ ข้างเปล่าดี ลุยเลยครับจ่าแบงค์ สวย พื้นดีข้ามกันไปนิ้งนอง ไหลเอาแล้ววะตีทักต่อไปตูมสองพันสิบแปดลุย หรือว่านองอะไรยนต์ผู้ชมชุดนี้
เสียงชัดภาพชัดขอบคุณค่ะ
หัวหน้าทีมหมายเลขห้า คุณวิชันใจสุดดี ดักหน้าเท้าไว้ ไปกันไปพี่สมยศ ความกันไปแบงค์ลอยอย่างเดียว เวลาผ่านไปสามนาทีหกสิบห้าออกนาทีละสองใบก็ยังมีโอกาสสองใบสิบคะแนนหมายเลขสี่เข้าแล้วครับพระเดชพระคุณได้แต้มเอาเราไว้กุ้งไว้สามปีให้หลังไปบางไปเยอะไว้กุ้งไว้เออสิบห้าพอถอดสบงแล้วมันต้องส่งพลังด้วยไว้กุ้งจ๋าไว้ เอาละตั้ง หมาบวงสิบห้าทีมนเปียกมายังสิบเวลาพร
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
อ่ารับไปส่งรายชื่อนะนะเปียกนะ
เปลี่ยนแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
อ่าเรียบร้อย
เหลือเกษมสาทร
เกษมสาธรครับหัวหน้าตูพี่ตูมายัง ไอ้พวกเหลิมมายังต่อนี้ต่อสี่นะเออคณะสี่ดีเอาละครับคืนนี้บอกเลยผู้ชมจดจบชุดนี้นะอีกสองทีมนี่ไฟแลบพันเจ็ดเป็นที่ตั้งไม่ผ่านตกรอบผมบอกเลยขอเสียบกออ่า เอาละสิจ๊ะ ใส่เข้าไปสิบห้า
แต้มแต้ม
พับเพียบเปล่าแจกกี่ตัวครับหัวหน้าโต้งรอบนี้แจกเสื้อกี่ตัวกระเป๋ากระเป๋ามีไหมเออเอาละเสื้อมาเอาละ
เอาหมู
กระเป๋าห้าใบ เสื้อสองตัวรอบนี้นะชุดนี้เตะกระเป๋าห้าใบเสื้อสองตัวครับอ่าเลือกสวยๆมาเลยเอาสีสวยๆมาเลยต้อนรับปีเก่าอ่าเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เอาสีแจ่มๆกันมาเลย เอาละช้าไว้ดีได้แต้มไปเลยน้ำเป็ดไปนะกดก็ไปสิบเอาละยาวไปยาวไปไหลนิ้งนุ่มไหลนักเป็ดโด่งอย่างเดียวช้าไว้ ไหลข้ามมาพับเพียบห่วงมือ ไปกับไปไว้ปั๊มปั๊มเห็นทำท่าไม่ดีตีหลังบ่วงแม่งเลยถ้าตกรอบไหลสิบห้าเต็ม อ่ะเสื้อนี่สองตัวนะครับสีเขียวกับสีอะไรวะเนี่ย เขียวกับเขียวแต่มันเขียวออกมิ้นมิ้นฟ้าฟ้านิดหนึ่ง สองตัว กระเป๋าห้าใบ รอบนี้นะ อ่า เอาละรอบเมื่อกี้มีใครที่ยังไม่ได้บัตรบ้างไหม มีไหมครับถ้ามียกมือเลยถ้ามีไหมมีผมให้ก่อนเลย คุณพี่เพิ่งยังไม่ได้ใช่ไหมพี่เพิ่งมาใช่ป่ะอ่ะถ้าเพิ่งมาพี่รอก่อน
แล้วถามทำไม
<laughs> เออถามก่อนพี่รอเดี๋ยวได้ พี่อยู่แถวนั้นน่ะได้แน่ เดี๋ยวนะเราจะแจกทางนี้ วนมาทางนี้มั่งเออเปลี่ยนกันมั่งนะเมื่อกี้แจกทางนี้ไปทางนู้นทีนี้แจกทางนู้นมาทางนี้โอเคนะน้องนะอ่าเดี๋ยวน้องต้องได้อีกสองตัวเชื่อก็เชื่อพี่แต่น้องต้องอยู่ถึงนะสุดท้ายนะโอเคนะถ้าน้องกลับพี่เลิกโอเค
ไหลเต็ม ไหลเต็ม
อ่าไหลเต็ม หนึ่งห้าห้าห้ามกลับนะสัญญากันแล้วถ้ากลับเลิก กระเป๋าหกใบ เอาแล้วกระเป๋ามีหูด้วยใส่ของใส่ได้ได้ทุกอย่างแต่ใส่ศพไม่ได้ อ่าผมบอกให้ เอาละดักมาลุยเลยลุยเลยช้าๆใจเย็นๆขยับขยื่นมีโอกาสมีโอกาสต้องทำเยอะๆลุยเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเวลาผ่านไปประมาณหกนาทีครึ่งหนึ่งหกห้า สิบคะแนน ไปกับไปไว้ปอมไว้
สวัสดีค่ะคุณพี่ลุนคุณา
พับเพียบบวง ข้างอ่วงมือ แปไว้กุ้งมา ข้างบวงดีโอ้ยปอมยังดีไว้ปอมไว้ เออข้างบวงสวย เขียบขาดผู้ชมแพ้ชนะอยู่มันเป็นกีฬานะผู้ชมนะมันอยู่ที่ชุดนี้ว่าจะไปได้ขนาดไหนสิบคะแนนอุ้ยแบงค์ยังไม่เข้าไว้แบงค์ไว้เออช้าไว้ ไหลสิบห้า ศีรษะหัวหน้า ไหล สอง
เข้า
โอ้โห เป็นไงโกไม่ต้องซ้อมหรอกกูบอกให้ อ่ะไหนๆก็ไหนๆนะผู้ชมนะ รอบแรกให้สามตัวชุดนี้เจ้าถิ่นเตะเพิ่มเสื้ออีกหนึ่งตัวปรบมือเป็นสามตัวอ่าเป็นสี ขาวนะอีกตัวหนึ่งอ่าสีขาวอีกตัวหนึ่งเสื้อสวยผู้ชมวันนี้แจกกันโอ้โหสะบัดสะบิ้งเลยวันนี้ แจกกันละเอียดเตียดตังแล้วผมบอกให้ อ่าขยับเอาละช้าไว้ เออค่อยๆโอ้เอามาแจกยันที่เลยเอ้ยพ่อโต้งพ่อพระจริงๆเจ้าของร้านข้าวแกงในโต้งตลาดภูเข้าไปใน YouTube ครับอ่าไปที่ร้านข้าวแกงต่อแถวสิบห้าคะแนนในกุ้งได้แต้ม
ลูกอะไร
ยาวไปหมาห่วงมือ หลักหลักหลักสองแล้วผู้ชมหมาบวงมือเนี่ยคนละร้อยวันหน้าไหวไหมนิ้งน้องคนละร้อยเข้ารอบเชื่อผมเออที่เหลือให้ปอมให้ยศให้หนุ่มให้เป็ดรับผิดชอบส่วนแบงค์ไม่ต้องแบงค์ยืนเฉยๆอ่าแบงค์ยืนประคองตัวไว้ประคองยืนให้อยู่แบงค์
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
เออนึกถึงหางหมูอบโอ่งอย่างเดียวตอนนี้
ละ ไหล
<laughs> สองคนเมียคือละกองคือละกองคนละนะไม่ใช่กองหนึ่งสองคนสองคนสองกองไหลสิบห้า เอาละโค้งหลังเนี่ยจะดูหลังบวงมาได้เจ็ดผู้ชมลูกละห้าร้อยสามลูกพันห้า ถ้าเข้ารอบมีหนึ่งพันเป็นค่าข้าวต้มร้านเจ๊แดงอ่าลุย เอาละช้าไว้ค่อยๆค่อยๆดีไว้ปั๊ม
สวัสดีครับ
ตั้งกลับมา
คุณพรชัย
แปรกลับไปแบงค์
ไม่มาเชียร์เหรอ
ไก่เคียงนะแบงค์นะ ดีข้างบวง สองร้อยยี่สิบห้า ข้างบวงมือสิบห้าคะแนนผู้เล่นหมายเลขเจ็ดได้แต้มไปเลยยาวไปยาวไปชุดนี้ถ้ายากสุดนะคุณพี่ได้มาถามผมเมื่อกี้ลูกหลังบ่วงมือน่าจะเล่นได้ยากที่สุดอ่าถ้าจะอัดฉีดบอกนะคุณพี่นะ
คุณโต้งมีคณะของตัวเองไหมครับ
ไปไหนแล้วคุณพี่ เมื่อกี้อยู่แถวนี้มาถามว่าลูกอะไรยากแต่เมื่อคืนก็ต้องผู้หญิงก็ต้องน้องดาวสิบคะแนนครับหัวนักเป็ดสองร้อยห้าสิบโอ้โหเดี๋ยวอีกสองทีมนี้ผู้ชมผมบอกเลยนะหลับไม่ได้กับพริบตาไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ไล่พันเจ็ดนี่เหยียบแล้วสองทีมนี้ถือว่าสุดยอดอะผมบอกให้ ระดับสโมสรทหารบกหลายคนผู้ชมสิบคะแนน ข้ามกันไปจะเป็ด อ่าช้าๆใจเย็นๆไว้ เอาละตั้ง แปรกลับมาสิบ มีโอกาสมีโอกาสทำเยอะๆสองตั้ง เอาละโค้งหลังดียี่สิบคะแนนหมายเลขแปดได้แต้ม
เดี๋ยวทีมต่อไป
สิบ นาทีผ่าน
อีกสองทีมจะเป็นประเภทขอเสียบกอนะคะ
สิบนาที เอาละไหล ข้ามกลับมาเยี่ยม
อันนี้เป็นประเภทมือใหม่ทีมสุดท้ายค่ะรอบคัดเลือก
ใจเย็นใจเย็นไปไหนครับเฮียไปไหนกลับแล้วล่ะครับอย่าเพิ่งกลับไปขี้ไปเยี่ยวให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวต้องลุกไปไหนไม่ได้ผมบอกเลย
ทีมนี้ต้องไล่หนึ่งพันกับห้าคะแนนค่ะทีม
สองทีมนี้แหลก ละเอียดนะ
สำนักงานตำรวจผู้หญิงเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ่าสองทีมที่เหลือนะสิบคะแนนครับ ผู้เล่นหมายเลขสามคุณสมยศสุขชาวนา ได้แต้มได้แต้ม เอาละห้าตั้ง
ถ้าไล่ผ่านหนึ่งพันกับห้าคะแนนก็เข้ารอบจะส่งผลให้สำนักงานตำรวจผู้หญิงนะคะ
ไหลก็ไปสิบห้า ช้าไว้ช้าไว้ ข้ามกลับมา พับเพียบเปล่า
ตกรอบ
สองร้อยเก้าสิบ สิบ เอ็ดนาทีอุ้ยแต้มดีไว้โกไว้โอ้โหใช้ได้เลยนะแล้วไล่พันห้าคะแนนนี่มีโอกาสด้วย ถ้าเข้าอย่างนี้
สิบ
ได้นะปั๊มนะใจเย็นๆสิบนาทีพอกันทั้ง
สิบนาทีพอกันดีเมื่อกี้
ทีมเมื่อกี้ผู้ชมนะสิบนาทีพอกันก็เกือบสามร้อยเหมือนกัน
เมื่อกี้สามร้อยเมื่อกี้สาม
ข้างบวง ทำให้หมดท่าแล้วก่อนดีได้แต้มจะแพ้ก็ตรงตัวเจ็ดนี่แหละแต่ตัวเจ็ดส่วนมากจะใส่เบอร์แปดผู้ชม
เต็ม พี่หนุ่มไหลพี่หนุ่มไหล
อ่าข้ามกลับไป
พี่หนุ่มไหลเต็ม
เอาละพี่หนุ่มไหลเต็มเออช้าไว้ อึ๊บสิบคะแนนโอ้โหนะเป็ดเข้าดีไว้วันนี้เต็มครั้งสุดท้าย
หัวเต็ม หัวเต็ม
เคาะกลับมา เอาไว้หนุ่มลุย ข้างบวงใส่ท่าเนี่ยเป็นไงสิบห้าแต้มสุดยอดผู้ชมหมายเลขเจ็ดเอ้ยหมายเลขแปดนะเป็ดนะเป็ดลุยเลย ดีไว้หนุ่มสิบคะแนนหมายเลขสองเฮ้ยทำไปทำมาเผลอๆจะเข้ารอบแล้วนะเนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง สวัสดีค่ะคุณเอกลักษณ์โพแดงสวัสดี
สิบสองนาที สามร้อยสี่สิบ
สวัสดีค่ะคุณชัยพรพ่วงเขียวจากสุราษฎร์ธานี
พอดีกันเลยล่ะขยับ แปรกลับไปแปดสิบคะแนนครับหมายเลขแปด ครั้งที่
สอง
สองโอ้โหเก็บหมดเลยผู้ชมตอนนี้ยังดีอยู่ไอ้โกแต่เป็ดยังอยู่ไหลท่ายังเยอะอยู่เดี๋ยวถ้าหมดเป็ดแล้วมึงเตรียมเถอะเหลาแตกละกูว่า
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมทุกวันเลย
ข้ามเข้าไปอีก เดี๋ยวจะมึงหมาหวงมือ
โก โก
เอาละช้าไว้
ปิงไอปิงปิงเขาบอกตกมาตูมสู้ๆไม่มาดูด้วย
เอาละช้าไว้ ข้ามกลับมาโอ้ยปิงชมไลฟ์สดอยู่ด้วยไว้กันไว้เขาบอกตอกประตูมสู้สู้นี่เป็นไงน้องมันก็ยังเป็นห่วงมึงนะปอมนะ วันหนึ่งครั้งหนึ่งมึงก็เคยใช้แฟนคนเดียวกันมาแล้วเช้าอ่ะเออกันเกินทั้งนั้นแหละเออโธ่ทั้งหัวหน้าทั้งลูกพี่อ่ะหัวน้องลูกน้องไหลสิบห้าได้แต้ม
สวัสดีค่ะแอดมินภาพเสียงชัดเจนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า สิบสามนาทีผ่านเออขยับ เอาละสอบยี่สิบเออ ใจเย็นๆไว้สามร้อยเจ็ดสิบห้า ข้ามกลับมาลืมมาเชือกผูกแล้วมันหงายไปทางนู้น ข้ามกลับไปสิบคะแนนลุยเลยหัวหน้า ลุยเลยครับสิบคะแนนอุ้นนี่ดีกว่าตอนซ้อมสมัยก่อนอีกนะโกนะได้แต้มสามร้อยแปดสิบห้าช้าไว้ ไหล เรียบโอ้โหชุดนี้ถ้าเข้ารอบบอกเลยหัวหน้าหมายเลขห้าบอกจะกินอะไรพวกมึงขอยบอกถ้าเข้ารอบนะช้าไว้ อ่าช้าไว้ ดักหน้าเท้าโอ้เล่นกันยิ้มแย้มแจ่มใสชุดนี้นะกันไม่มีนักโกโอ้คิกคักคุยกันโอ้ตลกทุกเรื่องแต่ถ้ามีนักโกเรียบร้อยข้ามกลับมาคิดเหมือนพี่หรือเอาไว้ปั๊มไว้
สวัสดีค่ะคุณวัชระ
นะเราคิดเหมือนกัน
น้อยพิทักษ์
ถ้าจ๋าไว้ ข้ามกลับไป ดักหน้าเท้าทีมนักโกเขาก็รอจะเข้ารอบอยู่อ่าทีมชัดเขาเข้าไปแล้วนะปอมนะเออสิบคะแนนลุยเลยวันหน้าวันนี้มันเป็นวันของเรา ไหลไม่ลูกนี้ดีครับพี่ยศ เข้าใจเอาแต่ยศมาเล่นนะวันหน้าแม่งเอามาแปรให้อย่างเดียวเลยสามร้อยแปดสิบห้า เออช้าไปแต่แต่ยศก็เออยังหลงมาเล่นกับเขาได้ถ้าช้าไป
สวัสดีท่านผู้เข้ามารับชมร้อยหกสิบท่านด้วยนะคะ
จะเป็นผมไม่มาแล้ว พับเพียบหมาเปล่า ดี กลับแล้วนะครับพี่ยาวอ่าโชคดีครับเดี๋ยวไว้เจอกันวัดกลับไปดีครับอ่ากลับแล้วกลับแล้วอ่าครอบครัวหันษาครับ โอ้ยรักลูกกับไผ่เป็นชีวิตจิตใจวันซืนยังโทรมาบ่นอยู่เลยตื่นก็สายไม่ทำอะไรเลยช้าไว้ เออเคยดูใน ติ๊กต็อก ที่เขาลงป่ะอู้ยเปิดฉากมาแม่ด่าลูกกับไผ่เละปิดท้ายสวยเขาบอกอุ้ยเนี่ยลูกสะใภ้ในฝันไม่ข้ามกันไปดีได้แต้ม
โทรศัพท์อยู่ไหน
ยาวไปยาวไป
นู่น
ประมาณสิบห้านาทีเศษ
เอาไปให้เขาเล่นเอาไปให้เขาเล่นอยู่นู่น
สี่ร้อยแต้ม แปลกลับไปห้า ศอกกับพี่ยศวันนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่วันของเรานะพี่ยศนะเดี๋ยววันอื่นมีไม่ใช่วันนี้ละเออวันหน้าแต่ถ้าวันอื่นเป็นอย่างนี้ก็พี่ยศเลิกง่ายที่สุดเออไม่เสียเวลาด้วยเอา เอาละหนุ่มไปสิบ แปลกลับไปปอมปอัมอย่าลืมหลังบวงนะหลังบวงเอ
สวัสดีคร บ มาเจอกันอีกแล้ว
มีมีคนถามด้วยว่าพี่โต้มีทีมของของพี่โต้งไหม
อแบบเนี้ยลูกละห้าร้อย เองเชื่อพี่เดินไปลึกๆเหยียดขาให้สุดปอมเออขยับ
ทีมของพี่โต้งเลย ไม่รู้เขาถามหมายความว่ายังไง
เอาละตั้ง
เป็น
ได้ได้ได้
เจ้าของทีมหรืออะไรไม่รู้
ข้ามกันไปเสียนม ไหลสิบห้าโอ้ถ้าสภาพนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้แช่งนะผู้ชมนะผู้หญิงเข้ารอบ ถ้าแบบนี้แต่แต้มเมื่อกี้มันดีแต่ตอนนี้เริ่มหยุดเวลามันก็ไปเรื่อยแล้วหมายเลขแปดก็เริ่มจะหมดท่าแม่นแล้วด้วยโอ้โหผู้ชมสี่หนึ่งศูนย์ เป็นไงโกเริ่มหมดแล้วไหมเริ่มเริ่มหมดแล้วอะช้าไว้สิบ